เลขวิ่งเงินล้านครับ ได้ 2 ครับ ออก 324 ล่าง 26 ครับ ได้ 8 ครับ ออก 852 ครับ ได้ 5 ครับ ออก 865 นะครับ เขามา 3 งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ 4 งวดหลังสุดนะครับ 4 งวดหลังสุดครับผมเนาะ ผิดแค่งวดเดียวนะครับ เขามา 3 งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ นี่ครับ 16 เดือน 7 นะครับ ให้ 2 ครับ เลขออก 324 ล่าง 26 ครับ 1 สิงหาครับผมเนาะ ให้ 8 ครับ เลขออกครับ 852 ครับ แล้วก็ 16 สิงหาครับ ได้ 5 ครับ เลขออกครับ 865 นะครับ 1 กันยาครับผมเนาะ 1 กันยาครับผมเนาะ นี่ครับ 1 กันยาครับผม ไหนเอ่ย 1 กันยานะครับ เลขสัญจรนะครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 9 มาครับผมเนาะ 9 บ่มาครับผม นี่ครับ เลขออกบนครับ 356 ล่างออก 31 นะครับ ก็ถือว่าออก 5665 ตัวเก่าครับผมเนาะ เพราะว่างวดก่อนวันที่ 16 สิงหาครับผม ออก 865 บนนะครับ แล้วก็ 1 กันยาครับผมเนาะ ออก 356 5665 มา 2 งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ แล้วก็มีเลขป้านีนะครับ เลขป้านีแถมให้ดีกว่ามา ทำไมต้องถามมันเยอะมากเลย เลขป้านีเนี่ย เพราะว่าครับผมเนาะ เลขป้านีครับผม หลังเลขออกครับผม ผมลงให้ FC ทั้งช่องแล้ว FC ทั้งช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะ มาดูเน้นย้ำสิ เลขป้านีครับผม นี่ครับ เพราะว่าบางคลิปมันก็เด้งครับผมเนาะ บางคลิปมันก็บ่เด้ง FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ 1 กันยาครับผมเนาะ ได้ 5 ได้ 6 ได้ 8 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 3 ครับ เลขออกครับ 356 นะครับ ถ้า FC ทางช่องติดตามป้านีมาตลอดครับผมเนาะ จะรู้ว่าเลข 6 ตัวนี้ครับผมเนาะ ถูกเกือบทุกงวดนะครับ นี่ครับ 1 ปีครับผมเนาะ ผิดบ่เกิน 3-4 งวดเองครับผมเนาะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะครับ อย่างเช่น งวดก่อนนะครับ ก็เข้าที่ 6563 นะครับ งวดนี้นะครับเลขป้านีครับผมเนาะ มี6มี7มี9มี0มี3มี4ครับ6 7 9 0 3 4ครับ แคปหน้าจอครับผม โอเค สำหรับใครที่รอเลขล็อกกองฉลากนะครับเลขล็อกกองฉลากรอก่อนนะครับผม ยังบ่ได้มากครับผมเนาะ นี่ครับ ได้2ออก8 5 2ให้8 5 2เข้าตรงๆครับ ได้8ให้8 6 5เข้าตรงๆครับงวดที่แล้วนี่ได้5ครับได้5 6 3เลขออก3 5 6ครับผมเนาะเข้าโต๊ดครับ รอก่อนนะครับรอก่อน เดี๋ยวผมตามให้ครับ วันนี้วันที่10นะครับผมเนาะประมาณ5-6 มือครับผมเลขก็ออกแล้วครับ มาดูของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับ นี่ครับคลิปแรกผมลงให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ นี่ครับ บนเด่นที่7ให้78นะครับ ล่างครับเด่นที่0ครับให้05นะครับ นี่ครับบนเด่นที่7ครับให้78ครับล่างเด่นที่0ให้05นะครับ แล้วคลิปนี้เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ งวดนี้ให้มาครับ16กันยาครับผมเนาะให้8มานะครับ นี่ครับ16กันยาครับให้8มานะครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งเงินล้านครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับของ อาจารย์รันพนมไพรนะครับ งวดนี้นะครับให้มาครับผมเนาะ ให้8ครับ ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียว นี่ครับ8ตัวเดียวครับ ลงชื่อ อาจารย์ รันพนมไพรครับ ลงวันที่ 16/9/68 ครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับให้มานะครับ วิ่ง8ตัวเดียวครับ วิ่ง8ตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ วิ่ง8ตัวเดียวนะครับ ส่วนมาดูเลข วงในก่อนสิเลขวงในเลขวงในแถมให้แถมให้ เลขวงใน อยู่ไหนเอ่ยเนาะ เลขวงในนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เลขวงใน โอเคครับผมเนาะเจอแล้วครับ นี่ครับ เลขวงในครับผมเนาะ1กันยาครับ356 359 350ครับออกที่356ตรงๆนะครับล่างครับ31 34 36เข้าที่31ล่างตรงๆนะครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ เลขวงในครับผมก็ถือว่าเลขสวยมากครับผมเนาะ859 85ไม่ใช่859 849 839ครับ ล่างครับ51 54 57ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับผม กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ